เจ้าค่ะ สวัสดีท่านผู้มีศีลพุทธบุตรพุทธสาวิกาทุกคนทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ สวัสดีนักเรียนครูปี 2ทุกคนทุกท่านค่ะ นะคะ ก็ วันนี้ตั้งแต่ที่ อาจารย์สร้างศาลาก็เป็นวันแรกนะคะ ที่อาจารย์ออกอากาศไลฟ์สดของนักเรียนครูวิปัสสนาสมาธิปี 2แล้วก็ จะไลฟ์จนกว่า โทรศัพท์จะหมดแบตนะคะ ครั้งละ1ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะให้จบ ในเทอมนี้แล้วก็ เดี๋ยวอาจารย์ส่ง ข้อสอบไป แล้วก็ นักเรียนทำข้อสอบเสร็จก็เลื่อนเรียนของหลักสูตรที่3เลยของปี3นะคะ ฉะนั้นวันนี้อาจารย์จะอัดครั้งละ1ชั่วโมง แล้วอาจารย์จะไปเก็บไว้ในห้องโน้ตให้นักเรียนนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือ คู่มือการปฏิบัติสู่ความหลุดพ้นภาคปริยัติเล่มที่3ไปที่หน้า191อาจารย์พี่ช่วยให้น้องจิ๊บเขาแชร์ด้วยนะคะ บอกเขาด้วย ค่ะ วันนี้เราจะเรียนที่นิพพานสูตรที่3นะคะ นิพพานสูตรที่3นักเรียนเปิดหนังสือไป เจอนิพพานสูตรที่3แล้วอ่านไปพร้อมกันกับอาจารย์เลยนะคะ อาจารย์ไม่ได้รอว่าจะต้องมีใครเข้ามาฟัง อาจารย์จะอัด บรรยายแล้วก็เอาไปเก็บไว้ให้นักเรียนเลยนะคะ แล้วส่วนไหนเป็นข้อความสำคัญเดี๋ยว อาจารย์จะ ค่อยตัดคลิปให้นะคะ เดี๋ยวให้ท่านอาจารย์พิรวัตรแล้วก็ ให้ เขาตัดคลิปให้เป็นคลิปสั้นๆ ลงใน TikTok ใน YouTube ในแพลตฟอร์มต่างๆอีกทีหนึ่งนะคะ ในวันนี้ก็ ถือว่าท่านใดที่เข้ามาฟังก็ได้ฟัง ท่านใดที่ไม่สะดวกเข้ามาฟังก็รับฟังภายหลังนะคะ เปิดหนังสือหน้า191คู่มือปฏิบัติธรรมสู่ความหลุดพ้นภาคปริยัติเล่มที่3ค่ะ พระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่25สุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย ขุททกปาฐะ ธรรมบทอุทาน อิติวุตกะ สุตตานิบาต หน้าที่144ข้อที่160นิพพานสูตรที่3ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ พระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถาปิณฑิกเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ก็สมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาค ทรงชี้แจงให้ภิกษุทั้งหลายเห็นแจ้ง ให้สมาทานให้อาหาร ให้ร่าเริงด้วยธรรมีกถาอันปฏิสังยุตด้วยนิพพาน ก็ภิกษุเหล่านั้นกระทำให้มั่นมนสิการแล้ว น้อมนึกธรรมีกถาด้วยจิตทั้งปวงแล้ว เงี่ยโสตลงฟังธรรม ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนี้แล้ว ได้ทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมชาติไม่เกิดแล้ว ไม่เป็นแล้ว อันปัจจัยกระทำไม่ได้แล้ว ปรุงแต่งไม่ได้แล้วมีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าธรรมชาติอันไม่เกิดแล้ว ไม่เป็นแล้ว อันปัจจัยกระทำไม่ได้แล้ว ปรุงแต่งไม่ได้แล้ว จักไม่ได้มีแล้วไซ การสลัดออกซึ่งธรรมชาติที่เกิดแล้ว เป็นแล้ว อันปัจจัยกระทำแล้ว ปรุงแต่งแล้ว จะไม่พึงมีในโลกนี้เลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เพราะธรรมชาติอันไม่เกิดแล้ว ไม่เป็นแล้ว อันปัจจัยกระทำไม่ได้แล้ว ปรุงแต่งไม่ได้แล้วมีอยู่ ฉะนั้นการสลัดออกซึ่งธรรมชาติที่เกิดแล้ว เป็นแล้ว อันปัจจัยกระทำแล้ว ปรุงแต่งแล้ว จึงปรากฏ ฟังแล้วงงไหมคะ ใน YouTube ได้ยินเสียงอาจารย์ชัดไหมคะ เดี๋ยวดูซิ ช่อง YouTube ขยับเข้ามาใกล้ๆอาจารย์นิดนึงนะคะ ถ้าใครชมอยู่ที่ห้อง YouTube นะคะ ช่วยแจ้งอาจารย์หน่อยนะคะว่าได้ยินเสียงอาจารย์ชัดหรือเปล่า นะ ส่วนในห้อง เพจนะคะ น่าจะชัดอยู่แล้ว เพราะว่ามีไมค์ ส่วนในห้อง YouTube นี่ไม่แน่ใจ อ๋อ คุณวัน วิไลวัน โอ้ยอ่านไม่ทันค่ะ หายไปแล้ว บอกว่าชัดดี สาธุค่ะ นะ ของ ในเฟซเนี่ย เวลาเขาเขียนข้อความมา เขาจะปรากฏไว้ไม่ไปไหนไม่หายไปไหน แต่ของใน YouTube พอเขียนปุ๊บก็หายไปเลย อ๋อ ต้อย พี่ <laughs> ต้อยนะคะ สาธุค่ะ ได้ยินชัดเนาะ อ่ะ เรามาฟังพุทธพจน์บทนี้เพื่อความเข้าใจกันนะคะ ในตอนแรกเนี่ย ในขณะนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวันนะคะ โอ้โห พระเชตวันนี่ใหญ่มากเลยนะคะ อยู่ที่ประเทศอินเดียพาราณสีทางนู้นนะคะ ที่ อาจารย์เคยไปพระนครสาวัตถีในครั้งนั้นนะคะ มีกุฏิ พระ อสีติมหาสาวกโหเรียงรายรอบ กุฏิพระพุทธเจ้าในสมัยนั้น อาจารย์เคยไปนั่งสมาธิ แล้วก็อธิษฐานจิตว่าอยากจะสร้างสำนักปฏิบัติให้เป็นสถานที่ เล่าเรียนศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าให้แก่มหาชนชาวพุทธนะคะ อาจารย์ก็ตั้งจิตมา โอ้ยตอนนั้นยังไม่มีเงินสักบาทหรอกค่ะ ก็ตั้งจิตมา อ๋อ คุณแม่ยิ้ม น่ารักมาก บอกว่าชัดเจนดีค่ะ ชัดค่ะ เสียงเบานิดนึง อ๋อ ชัดเสียงเบานิดนึง ต้องขยับมาใกล้ๆ พอดีไม่ได้ใส่ไมค์นะคะ คุณแม่ ก็เลย เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเอาของ เพจออกไกลๆหน่อย <laughs> เอาของ YouTube เข้ามาใกล้ๆหน่อยนะคะ จะได้ มองเห็นกันได้ ของเพจก็มองเห็นอย่างนี้ก็ชัดเนาะ อย่างนี้คุณแม่ชัดหรือยังคะของ YouTube นะคะ อ่ะไปต่อนะคะไปต่อวันนี้เราเจอกันทั้งวันแน่ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะคะวันนี้เราเจอกันทั้งวันแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้านะคะพระองค์ทรงชี้แจงให้ภิกษุทั้งหลายเนี่ยได้เห็นแจ้ง ได้เห็นแจ้งนี่ไม่ได้เห็นด้วยตานะคะได้เห็นด้วยปัญญาด้วยความเข้าใจในธรรมนะคะให้สมาทานเนี่ย จริงๆแล้วคำว่าสมาทานเหมือนเรา จะเรียกว่าอธิษฐานบารมีก็ว่าได้นะคะอย่างเช่นตื่นขึ้นมาเราอธิษฐานบารมีนะคะว่าข้าพเจ้าขอสมาทาน ไม่ฆ่าสัตว์ข้าพเจ้าขอสมาทานไม่ลักทรัพย์ข้าพเจ้าขอสมาทานไม่ประพฤติผิดในกามข้าพเจ้าขอสมาทานไม่พูดโกหกหลอกลวงข้าพเจ้าขอสมาทานไม่ดื่มสุราเมลัยเนี่ยการที่เราสมาทานอย่างเงี้ยทุกวันก็ถือว่าเป็นอธิษฐานบารมีได้ นะคะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่พระศาสดาแสดงธรรมเนี่ยค่ะเมื่อสาวกเข้าใจแล้วเนี่ยสาวกก็จะไปตั้งจิตสมาทานอธิษฐานบารมีหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือมนสิการก็ได้ นะคะโยนิโสมนสิการว่าเรา จะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ลักทรัพย์หรือเราจะมีสติอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่าโยนิโสมนสิการหรืออธิษฐานบารมี หรือสมาทานหรือเนี่ยมีหรือเยอะนะคะหรือจะเป็น สัมมาสังกัปปะก็ได้ เนี่ยถ้าเราเรียนแล้วเราเข้าใจอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถทำให้กุศลเจริญขึ้นได้นะคะ ให้อาจหาญเนี่ยให้สมาทานให้อาจหาญก็คือให้มีความกล้าหาญเหมือนอาจารย์ให้ลูกศิษย์เนี่ยตั้งสัจจะนะคะที่สำนักเนี่ยค่ะให้ตั้งสัจจะ บารมีทุกวันเลยนะคะครูรัตนห้า ฉะนั้นเนี่ยมีวันหนึ่ง ครูรัตนห้าพี่แสงบอกวันนี้ตั้งสัจจะหรือยังนินทาลูกศิษย์ออกอากาศ <laughs> นะคะพี่แสงบอกว่า ไม่กล้าตั้งสัจจะค่ะอาจารย์เนี่ย เพราะว่ากลัวทำไม่ได้ วันนั้นอาจารย์ก็เลยชี้แจงให้ฟังว่าการที่ท่านไม่กล้าน่ะคือมีโมหะจิต เห็นไหมคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากล้าที่จะสมาทานตั้งสัจจะขึ้นมาหรืออธิษฐานบารมีขึ้นมาอย่างเงี้ย เรียกว่าทำให้อาจหาญ ทำให้อาจหาญคือทำให้ตัวเองเนี่ยกล้าหาญ ถ้าเราไม่กล้าหาญนะคะเราก็ชนะกิเลสไม่ได้นะ ความทุกข์ยากลำบากเนี่ยมันเกิดขึ้นทางกายทางจิตเนี่ย ถามว่า กายมันรู้เรื่องไหม มันไม่รู้หรอก เหนื่อยปวดเจ็บมันไม่รู้นะคะ แต่ทางจิตเนี่ยค่ะ มันรู้เรื่อง แต่ ถามว่ารู้เรื่องแล้วมันเป็นตัวตนไหม มันมีรูปร่างไหม ไม่มี เอาแล้วทำไมมันไม่มีขันติ ไม่มีความอดทน ก็เพราะว่ามันมีอวิชชาความเห็นผิดนะคะ ทีนี้ อวิชชาความเห็นผิดนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้เหล่าสรรพสัตว์ไม่กล้าหาญแล้วก็ไม่บรรลุธรรมนะคะ ทีนี้พระศาสดาแสดงธรรมเนี่ยให้เห็นแจ้งก็คือให้เข้าใจให้เกิดปัญญา แล้วให้สมาทานก็คือให้ตั้งสัจจะอธิษฐานบารมี นะคะ แล้วก็ทำตนเองให้กล้าหาญที่ จะต่อสู้ กับกิเลสให้ชนะกิเลสให้ตนเองชนะกิเลสนะคะ แล้วก็ให้ร่าเริงก็คือทำจิตของตนเองให้ผ่องใสอยู่ตลอด ด้วยธรรมีกถาอันปฏิสังยุตด้วยนิพพาน ก็คือปฏิสังยุตก็คือประกอบด้วยนะคะ ประกอบด้วยนิพพาน นิพพานเนี่ยเป็นสุขอย่างยิ่งนะคะ คือธรรมที่พระองค์แสดงน่ะล้วนแต่ทำให้เกิดความสุขทั้งสิ้นนะคะ ก็ภิกษุเหล่านั้นกระทำให้มั่น เห็นไหมคะ กระทำให้มั่นมนสิการแล้ว อย่างเช่นวันนี้เราตั้งใจฟังธรรมของพระศาสดาแล้วนะคะ เราเข้าใจแล้วเราจะตั้งใจว่า มนสิการว่าเราจะพิจารณากายว่าไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ เราก็ตั้งติดเนี่ยตั้งสติเฉพาะหน้าพอเห็นกายปุ๊บเราก็พูดบอกตนเองนะคะ พูดบอกตนเองว่า รูปไม่เที่ยง ลักษณะอย่างนี้เรียกว่ามนสิการคำพูดที่บอกว่ารูปไม่เที่ยง ทุกครั้งที่เห็นกายแล้วบอกว่ารูปไม่เที่ยง นั่นแหละค่ะ เรียกว่า กระทำให้มั่นมนสิการแล้วทำบ่อยๆ ถ้าเราทำบ่อยๆเราก็บรรลุธรรมนะคะ แต่ปัญหามันคือขี้เกียจเนี่ยไม่ทำฟังแล้วลืมนะชอบฟังอย่างเดียวแต่ไม่ชอบทำนะคะ เป็นอย่างนั้นไม่ชอบลงมือปฏิบัติ เนี่ยมนสิการน้อมนึกธรรมมีกถาก็คือนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ได้นะคะ ด้วยจิต ทั้งปวงเห็นไหมคะ นึกแล้วถึงคำสอนของพระเจ้าขณะใดขณะนั้นมีธรรมรักษาจิตนะคะ ฉะนั้นเนี่ยโสดลงฟังธรรมมันฟังธรรมบ่อยๆ เพื่อให้เรามี เขาเรียกว่าทรงจำธรรมไว้ได้แล้วจะได้น้อมเข้ามาปฏิบัติได้ ถ้าเราทรงจำธรรมไม่ได้เราก็ไม่สามารถที่จะน้อมเข้ามาปฏิบัติได้นะคะ เป็นอย่างนั้นเนาะเป็นอย่างนั้น อาจารย์ของ YouTube อาจจะ แปลกๆหน่อยมอง เหมือนเวลาอาจารย์มองจริงๆเขาตั้งกล้องเสมอหน้าอาจารย์นะคะ แต่เวลาอาจารย์มองเหมือนมองไปที่อากาศทุกทีเลย <laughs> ค่ะ ตอนนั้นนะคะ พระศาสดาลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าสมเด็จพ่อของเรานะคะ ทราบเนื้อความนี้แล้วได้ทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมชาติไม่เกิดแล้วไม่เป็นแล้ว นะคะ ไม่เกิดแล้วไม่เป็นแล้ว อันปัจจัยกระทำไม่ได้แล้ว ปรุงแต่งไม่ได้แล้วมีอยู่เนี่ย ตรงนี้เป็นภาษาโดยอรรถะ ภาษาโดยพยัญชนะเรียกว่านิพพานนะคะ ภาษาโดยอรรถะเรียกว่าธรรมชาติที่ไม่เกิดเนี่ย ถ้าพูดถึงธรรมชาติที่ไม่เกิดก็หมายถึงนิพพาน ถ้าพูดถึงธรรมชาติที่ไม่เป็นก็คือไม่มีไม่เป็นไม่เป็นอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น อย่างตอนนี้มันเป็นเราอยู่เนี่ยมันไม่ใช่นิพพานนะคะ ต้องไม่เป็นเรา เห็นธรรมชาติอะไรอะไรก็ไม่ใช่เราเนี่ย ธรรมชาตินั้นจึงชื่อว่าไม่เป็นแล้ว เป็นธรรมชาติของนิพพาน อันปัจจัยกระทำไม่ได้แล้ว ปรุงแต่งไม่ได้แล้วมีอยู่ คืออย่างนี้ อันปัจจัยกระทำไม่ได้แล้ว หมายถึงว่านะคะ หมายถึงว่าอย่างตอนนี้เรามีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะ เรามีร่างกายเรียกว่ารูปขันธ์ อาจารย์ไม่ได้ขึ้นกระดานเนาะ แต่อาจารย์จะไปช้าๆ เรามีร่างกายที่เรียกว่ารูปขันธ์ เรามีความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ เรียกว่าเวทนาขันธ์ เรามีความทรงจำ จำสีต่างๆ จริงๆในชีวิตที่เรามองเห็นเนี่ย แค่สีต่างๆนะคะ แต่ที่มันเกินจากสีไปเป็นแจกัน เป็นโทรศัพท์ เป็นพ่อเป็นแม่น่ะ เป็นสังขารปรุงแล้ว เป็นอีกธรรมชาติหนึ่งนะคะ แต่ความจริงเนี่ย เวลาสัญญาเขาเกิดจำ เขาก็จำแค่สีต่างๆที่มองเห็น นะ เนี่ยคือสัญญาขันธ์ ส่วนความคิดปรุงแต่งให้เป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ เรียกว่าสังขารขันธ์ ทีนี้ในสี่ขันธ์นี้นะคะ ในสี่ขันธ์เนี้ยจะมีวิญญาณเกิดร่วมด้วย เวลาใดที่วิญญาณเกิดร่วมกับรูปขันธ์คือร่างกายนะคะ ก็จะเห็นร่างกายปรากฏ เวลาปรากฏแล้วเขาดับไป จังหวะใดที่เรามีความรู้สึกสุข จังหวะนั้นวิญญาณไม่ได้เกิดร่วมกับรูปขันธ์นะคะ วิญญาณนั้นเกิดร่วมกับเวทนาขันธ์ จังหวะใดที่เราจำนะคะ เราจำสีต่างๆ จำเรื่องราวต่างๆ ไม่ได้มีอารมณ์สุขทุกข์หรือเฉยๆ จังหวะนั้นคือ วิญญาณกับเวทนาขันธ์นั้นดับแล้ว วิญญาณกับรูปขันธ์ก็ดับเหมือนกัน แต่ในขณะนั้นคือธรรมชาติของวิญญาณ ที่กำลังเกิดร่วมกับ สัญญานะคะ สัญญาความทรงจำ สัญญาความทรงจำดับ สัญญาเกิดร่วมกับสังขาร วิญญาณเกิดร่วมกับสังขารดับ เนี่ยดับหมดเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาทำหน้าที่จะเป็นปัจจุบันอารมณ์แค่ขณะเดียวแป๊บเดียว ในจังหวะที่วิญญาณเกิดร่วมกับธรรมชาติอื่นๆ ลักษณะอย่างนี้ชื่อว่าเป็นอยู่ เป็นอยู่และเรียกว่ามีเหตุมีปัจจัย แต่ในสภาวะนิพพานไม่มีขันธ์ห้าเกิดอย่างนี้ ไม่มีวิญญาณเกิดอย่างนี้ ไม่มีเวทนาขันธ์ความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ ไม่มีรูปขันธ์ไม่มีร่างกาย ไม่มีธาตุดินน้ำไฟลมนะคะ ในสภาวะของพระนิพพาน ไม่มีสัญญาความทรงจำในสภาวะของนิพพาน ไม่มีสภาวะของความคิด ความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆนะคะ ความคิดปรุงแต่งว่าเราว่าเป็นเราไม่มีในพระนิพพานนั้น ไม่มีสังขารขันธ์ไม่มีวิญญาณขันธ์ ฉะนั้นเนี่ย ในสภาวะนิพพานจึงไม่มีธรรมที่เป็นปัจจัยปรุงแต่ง สภาพธรรม นะคะ ขันธ์ห้าเหล่านั้นเนี่ยปรุงแต่งไม่ได้แล้ว ทำไมถึงปรุงแต่งไม่ได้คืออย่างนี้ค่ะ ทุกท่านลองนึกถึงความจริงนะคะ ว่าถ้าเรามีสตินึกถึงกายทุกๆวัน เนี่ยพอเรานึกถึงกายนึกถึงลมหายใจเข้าเอาง่ายๆนะคะ พอเราหายใจเข้าปล่อยลมหายใจออกสิคะหายใจเข้า ทุกครั้งที่เราหายใจเข้าเราจะรู้สึกถึงลมที่กระทบโพรงจมูกใช่ไหมคะ ทุกครั้งที่เราหายใจออกเราจะรู้ถึงความรู้สึกที่กระทบโพรงจมูกนั่นเป็นปัจจุบัน ทีนี้พอเป็นปัจจุบันอย่างนั้นเราทำซ้ำๆซ้ำๆนานขึ้นนานขึ้นนานขึ้นต่อเนื่องถี่ๆโดยที่จิตนะคะไม่มีบาปอกุศลฟุ้งซ่านเกิดขึ้นเลย ในเวลานั้นเนี่ยปัญญาจะเกิดขึ้นเห็นกาย แล้วญาณก็จะเห็นความจริงว่ากายเนี่ยไม่ใช่ของเรา เป็นของปฏิกูลเป็นของไม่สะอาดมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มีภาวะที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ไม่มีที่พึ่งไม่มีที่ต้านทานเป็นรังแห่งโลกเป็นดังหัวฝี นะ เป็นเพียงธาตุดินน้ำไฟลมที่ไม่รู้จักกันไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย วิชาเหล่านี้จะเกิดขึ้น พอเกิดขึ้นก็จะเกิดเบื่อหน่าย เนี่ยพอเบื่อหน่ายรูปอย่างนี้นะคะพอเบื่อหน่ายรูปอย่างนี้ก็จะเบื่อหน่ายเวทนาลำดับถัดไป เบื่อหน่ายสัญญาเบื่อหน่ายสังขารเบื่อหน่ายวิญญาณ พอเบื่อหน่ายอยู่อย่างนั้นแล้วก็มีการปล่อยวาง ปล่อยวางในขันธ์ห้านั่นแหละ พอปล่อยวางขันธ์ห้านั้นได้แล้วนะคะก็มีจิตมั่นคงมีจิตผ่องใส มีปิติมีสุขเกิดขึ้นอยู่ในองค์ฌาน แต่ก็จะเห็นองค์ฌานหรือสภาพธรรมเหล่านั้นเกิดดับเกิดดับเกิดดับ ก็ปล่อยสภาพธรรมในฌานทั้งหมดแต่อยู่กับฌานแปลกไหมคะ นั่นแหละค่ะฉะนั้นพอปล่อยสภาพธรรมเหล่านั้นทั้งหมดแล้วเนี่ย ในเวลานั้นก็มีสภาพธรรมนั้นแต่ไม่มีด้วยเหตุนี้นะคะในเวลาที่เข้าวิมุตติแล้วและเข้าไปจนกระทั่งถึงวิมุตติญาณทัศนะแล้วเนี่ยค่ะ เวลาเข้านิพพานณตรงนั้นเนี่ยจึงมีสภาวะที่ นะคะที่อยู่เหนือสภาพธรรมที่ถูกปรุงแต่งเพราะว่ามันเกิดการเบื่อหน่ายมันเกิดการปล่อยวางมันเกิดการคลายกำหนัดแล้ว ฉะนั้นในสภาวะนิพพานนั้นจึงเป็นสภาวะที่ อันปัจจัยกระทำไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้ เพราะมันมีอารมณ์เบื่อหน่าย แต่ในภาวะที่เป็นสังคตธรรมที่มีภพอยู่เนี่ยมันไม่มีอารมณ์เบื่อหน่ายขันธ์ห้า มันไม่มีอารมณ์เบื่อหน่ายสภาวะ นะคะธรรมชาติต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบัน ก็เลยเรียกว่าสังคตธรรม ก็คือยังมีภพอีกยังปรุงแต่งวัฏสงสารให้เกิดต่อไปได้อีก แต่ในพระนิพพานเนี่ยนะคะมีความเบื่อหน่ายมีความคลายกำหนัดมีการเห็นสภาวะธรรมชาติเหล่านี้เกิดดับไม่ใช่ของเรา และสภาวะนิพพานก็ปรากฏแล้ว จึงสามารถทำให้เห็นความต่างนะคะความต่างก็คือเนี่ยค่ะพระศาสดาตรัสว่าการสลัดออกซึ่งธรรมชาติที่เกิดแล้วเป็นแล้วอันปัจจัยกระทำแล้วปรุงแต่งแล้วจะไม่พึงปรากฏในโลกนี้เลย อ๋ออาจารย์อ่านข้ามนะคะดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าธรรมชาติอันไม่เกิดแล้วไม่เป็นแล้ว อันปัจจัยกระทำไม่ได้แล้วปรุงแต่งไม่ได้แล้วจักไม่ได้มีแล้วไซ การสลัดออกซึ่งธรรมชาติที่เกิดแล้วเป็นแล้ว อันปัจจัยกระทำแล้วปรุงแต่งแล้วจะไม่พึงปรากฏในโลกนี้เลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็เพราะธรรมชาติอันไม่เกิดแล้ว ไม่เป็นแล้วอันปัจจัยกระทำไม่ได้แล้วปรุงแต่งไม่ได้แล้วมีอยู่ ฉะนั้น ก็หมายถึงว่า นะคะมีธรรมชาติที่ปัจจัยปรุงแต่งเป็นสังคตธรรม ทีนี้ เวลาที่ปฏิบัตินะคะ เวลาที่ปฏิบัติแล้วเข้าถึงสภาวะที่ ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง นั่นแหละค่ะก็ทำให้ผู้ปฏิบัติเนี่ยได้รู้ว่าเนี่ยคือการสลัดคืนธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่ง งงไหมคะ อย่างเช่นอาจารย์จะยกตัวอย่างยังไงดีเนาะยกตัวอย่างที่อาจารย์ถือไอ้เนี่ยโทรศัพท์ที่วางโทรศัพท์ของอาจารย์เนาะ สมมุติว่า ตัวนี้เป็นสภาวะของนิพพานซึ่งเป็นสภาวะที่ไม่มีธาตุสี่ดินน้ำไฟลมมีแต่ความสุขอย่างยิ่งแล้วก็มีความรู้โดยหาประมาณไม่ได้เป็นความใสแต่มองไม่เห็นตัวตนเลย มองไม่เห็นตัวตนแล้วก็มองไม่เห็นแต่รู้ว่ามีอยู่ แต่กับอีกสภาพธรรมหนึ่งเนี่ยสมมติว่าตัวนี้คือวิมุตติญาณทัศนะ สภาพธรรมนี้เป็นความรู้ที่สูงสุดที่ผู้ปฏิบัติเนี่ย นะคะจะต้องไปให้ถึงแล้วปล่อยสภาพวิมุตติญาณทัศนะนี้ได้ถึงจะเข้านิพพานตัวนี้ได้ ฉะนั้นเนี่ย ในเวลาที่เข้าถึงนิพพานตรงเนี้ยเวลาเห็นวิมุตติญาณทัศนะจะเห็นว่ามันมีอยู่ เห็นว่าวิมุตติญาณทัศนะตรงนี้มีอยู่ แม้รูปร่างตัวตนจะไม่ปรากฏแต่มีสภาวะที่มีอยู่ แล้วเวลาเพ่งก็เห็นแต่ไม่มีตัวตนนึกสภาพออกไหมคะ แต่ต่างกันกับนิพพาน นิพพานเนี่ยเพ่งแล้วก็ไม่เห็น แต่มีอยู่ รู้ว่ามีแต่หาไม่เจอ แต่ว่าวิมุตติญาณทัศนะเนี่ย เห็นไม่มีรูปร่างตัวตนแต่เห็น เห็นแล้วก็มีอยู่ แล้วเพ่งก็เจอ เป็นอย่างนี้ค่ะ นะในนิพพานเนี่ยเพ่งไม่เจอ ฉะนั้นแล้วก็แต่ว่ามีอยู่อันนี้อาจารย์พูดตามสภาวะที่จำได้ <laughs> ที่เคยเข้านะคะฉะนั้นเนี่ยในภาวะตรงเนี้ยจึงเป็นสภาวะที่เรียกว่า เพราะมันมีเนี่ยวิมุตติญาณทัศนะตัวเนี้ยเพราะมันมีอยู่พอมาเข้านิพพานปุ๊บจึงเห็นว่ามันเป็นการสลัดออกตัวเนี้ย นะคะพออยู่ในนิพพานปุ๊บก็สลัดวิมุตติญาณทัศนะ สลัดวิมุตติ นะคะสลัดคืนจิต สลัดคืนขันธ์ห้า ฟังแล้วงงไหมคะท่านอาจจะงงเนาะเพราะต้องเป็นตามลำดับอย่างนี้แต่ผู้ที่เข้าถึง จะไม่งงนะคะจะรู้ว่าสิ่งที่อาจารย์พูดนั้นตรง ทีนี้พอสลัดคืนอย่างนี้แล้วเนี่ยจึงเห็นความต่างว่าตอนที่เป็นเราในวิมุตติญาณทัศนะตรงเนี้ย มันมีอยู่อย่างนี้ มันรู้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เห็นทุกอย่างอย่างนี้แต่พอมีนิพพานเป็นอารมณ์แล้วเข้านิพพานแล้วปรากฏว่านิพพานตัวนี้ไม่ใช่วิมุตติญาณทัศนะ และเป็นสภาพความใสอย่างยิ่งและมีความสุขมากความสุขแบบมหาศาล และมีภาวะที่ทุกอย่างไม่ใช่เราทั้งหมดเลยแม้แต่วิมุตติญาณทัศนะ ฉะนั้นเนี่ยอารมณ์ตัวเนี้ยมันจึงเป็นอารมณ์ที่แตกต่าง เพราะมีอารมณ์แตกต่างอย่างนี้นั่นแหละค่ะจึงเรียกว่าอารมณ์นิพพานเมื่อเข้าถึงเนี่ยจึงเรียกว่าการสลัดออกซึ่งธรรมชาติที่เกิดแล้ว ฉะนั้นจึงเห็นธรรมชาติที่เกิดน่ะเป็นต่างหากธรรมชาติที่ไม่เกิดเป็นต่างหากเนี่ยมันได้เทียบกันตรงนี้นะคะ แล้วก็เห็นว่าเนี่ยการสลัดออกซึ่งธรรมชาติที่เกิดแล้วเป็นแล้ว อันปัจจัยกระทำแล้วปรุงแต่งแล้วเนี่ยจะไม่พึงปรากฏในโลกนี้เลย คือหมายความว่าถ้าไม่มีปัจจัยธรรมชาติที่เป็นการสร้างภพเนี่ย ก็จะไม่เห็นสภาพธรรมของนิพพาน นึกภาพไหมคะฉะนั้นเพราะมีปัจจัยของสภาพธรรมที่สร้างภพ จึงทำให้เห็นสภาวะของนิพพานอ้าวยิ่งฟังยิ่งงงไหมเนี่ย <laughs> งงก็ไม่เป็นไรฟังไปก่อนแล้วกันนะคะ ฉะนั้นพระศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ธรรมชาติอันไม่เกิดแล้วไม่เป็นแล้วอันปัจจัยกระทำไม่ได้แล้วปรุงแต่งไม่ได้แล้วมีอยู่ ฉะนั้นการสลัดออกซึ่งธรรมชาติที่เกิดแล้วเป็นแล้วอันปัจจัยกระทำแล้วปรุงแต่งแล้วจึงปรากฏ คือตอนนั้นน่ะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรา เห็นว่าจิตไม่ใช่เรา เห็นว่าวิมุตติไม่ใช่เรา เห็นว่าวิมุตติญาณทัศนะไม่ใช่เราสรุปให้นะคะ พอเห็นว่าไม่ใช่เราอย่างนี้แล้ว นั่นแหละค่ะ เรียกว่าการสลัดออกซึ่งธรรมชาติ ต่างๆนะคะ ทั้งหมดที่เกิดแล้วเป็นแล้ว ก็คือมันมีอยู่ นะคะ มีอยู่และมันปรากฏอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ อันปัจจัยกระทำแล้วปรุงแต่งแล้ว นะคะ ฉะนั้นการสลัดออกแล้วเนี่ยตัวเนี้ย ทำให้นิพพานตัวเนี้ยปรากฏ ถ้าไม่สลัดออกนิพพานก็ไม่ปรากฏ ฟังงงไหมคะ อาจจะงง <laughs> อาจจะงงนะคะนิพพานสูตรที่3จบแล้ว เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตจบคลิปนี้ก่อนนะคะ แล้วอีก10นาทีอาจารย์ก็จะออกนิพพานสูตรที่4นะคะ ออกนิพพานสูตรที่4อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะออกไปเรื่อยๆทุกๆชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพักเบรกดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ ก็กล่าวนมัสการลาพระภิกษุพระคุณเจ้าด้วยความเคารพอย่างยิ่งในคลิปนี้ก่อนนะคะกราบสาธุเจ้าค่ะ แล้วก็สวัสดีญาติธรรม ครู สมาธิ วิปัสสนาสมาธิปี 2ในคลิปนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอีก10นาทีเจอกันค่ะ สาธุค่ะ